ปลาสมไม่กินเลยสิมา
อืม เอาแล้ว
จ้า
ผู้ใดโทรมาหาน้ำตาลอีกบาทนี่ เรื่องค่าดองนี่ตกลงไปครับเนี่ย
คือแฮะ ได้แล้วบ่ค่าดอง
เป็นหยังคือยิ้มหวานเปื่อยๆอยู่เดี๋ยวนี้
ดูสาวมัน
ฮะ กินข้าวของกะอิ่ม กินข้าวกับหยังคือบ่เอามาให้น้ำตาลกินน้ำแน่
กินน้ำจำปง
ฮะ
จำปง
ทำสมหูภาษากันพร้อม
อ๋อตำส้มตำส้มส้มตำ
ตำมะกอบ่
โอ้เว้าหูภาษากันพร้อม
สมมกอสมมกอ
เออ
ส้มมะส้มมะกอ
เว้าหูเรื่องหูเล่า อีหยังอ่ะเอามาฝากนี่ก็ได้มั้ย
ช่องพงศธรไทยแล้วเว้ย
ฮะ
ไทยแล้วไทยแล้วช่องพงศธร
มันเลื่อนขึ้นเพราะยัง
ตื่นแล้ว
บ่แม่นสิปิดแล้ว
ตื่นจากฝันแล้ว
น้ำตาลที่กินที่สองนะ
ฮะ
ที่สองก็ ตับของไม่ยังกิน
น้ำตาลเฮ็ดหยังกิน
ทอดปลาสุกไหมพ่อเฒ่าไอ้ต้อง
ทอดปลาส้มให้พ่อเฒ่า เออ ทอดปลาส้มให้พ่อเฒ่า โอ้เมื่อคืนแม่ปันมื้อนี้พ่อต้อมตายกูปวดหัว
ต้องมาอยู่ร่วมกันครับสองคนนี้ต้องยุ่มกัน
เมื่อคืนแม่ปันมื้อนี้พี่ต้อม
น้องปลา
เจ้า ซื้อต้อมเล่นโบบ่
แอน
บ่
งานพร้อม
แม่นบ่
เกิดยังถึงว่าทางนี้พ่อตอนนี้
ร้องเพลงอัน ร้องเพลงให้ฟังแหน่ต้อมเล่นโบน่ะน้ำตาลแล้วมาคนร้องเพลงเด้
เออ
ต้อมเล่นโบน่ะ เพลงหยังอ่ะ
เอามาผลงานเพลงหนึ่ง
เพลงหยังอ่ะเพลงต้อมเล่นโบเพลงหยัง
นี่จะกล่อง กล่องแบบเยอะมากเลย
กล่องเล่นโบกัน
เจ้าฮู้บ่ว่าเอาเพลงไหนอาจารย์
ความในใจตัว
เป็นความลับ
หากมีใครคนนั้น
โอ้
โอ้
อิหยังก็ ร้องอยู่นี่แล้วนี่
บอกไปเลยดี
เอาเกิดอะไรขึ้นครับทำไมกล้องเยอะขนาดนี้เนี่ย
ก็สิกอดเพิ่นจะต้อม กอดเพิ่นจะต้อม
ใช่แล้วค่ะกล้องเยอะมาก
ทำไมกล้องเยอะขนาดนี้เกิดอะไรขึ้น
ดารา
ครับ หลาย channel ครับมื้อนี้กล้องยัง
อะไรวะเราเบิ่งกันครับว่าตัวเองลงก่อนโม
อ๋อไม่ใช่สิแฟนดาราโทร
จ้า
โอ้แฟนดารา
มา
อาจารย์เชิญงงนะครับ บ่เป็นอันจะเฮ็ดแนวกินแล้วตอนนี้
อาจารย์เชิญคนหัวลุกเลย
เจ้าเอา โทรศัพท์เขาว่าใกล้ปากย่ำเบา
เอาอาจารย์เพิ่งเอามาไทย
จันเพิ่มว่าไหมค่ะ
เร็วเร็ว
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
ว้าย
หอมแก้มแน่หอมแก้มแน่หอมแก้ม เอาให้หอมแก้มลูกสาวบาทนึงหาเงินมาแต่งได้บาท
โอ้ย
เบาต่อม
การแกงหมูมันยังหลายดอกทอดปลาสุมนี่แหละ
จะได้ลูกเขย
เอาเนี้ยมา
เชิญแม่ปานมางานนำ
เช่นแม่ปันเหมือนกัน
เจ้าโทรหาแม่ปานเด้อบอกให้เราเตรียมงานถ่าคันเจ้าสิมาขอน่ะเพราะแม่ปานเป็นแม่เฒ่าเด้
แต่ละคน
เจ้าหูจักแม่ปานบ่
ว้าย
โอ้ยกินเหมือนอย่างมัวละอย่างเนาะ เฮ็ดไทยบ่เนี่ย เฮ็ดไทยแล้วครับล่าสุด
มีปัญหาหยังบ่ดิ
จะอายผู้เบ้าบ่
อายผู้เบา
เขาเห็นแนวอยากแนวกินอยู่ เขาเห็นแนวกินอยู่เห็นแนวกินอยู่
ในบ้านเป็นแม่ตกน้ำตาล
แม่ปานเป็นแม่น้ำตาล
<laughs>
เป็นแม่เฒ่าเจ้า แต่เราเปลี่ยนแต่เหิงแล้วมาเปลี่ยนเมียกูแต่เหิงบุญนี่
เอา
แล้วเป็นเมียข่อยมาตั้งแต่ข่อยเป็นนั่นพระเอกอยู่สาวหน่อย
เจ้าเคยเป็นพระเอกอยู่ที่พอ
พระเจ้าเอิ้น
บ่ เอาผมบ่เคยเห็นเจ้าเป็นพระเอกไหม
เป็นอยู่
ท่านบอกคนคือ
ย่ำพระเอกขาด
แล้วพระเอกขาด พระเอกจำเป็นไหมครับ
แม่น นี่หยังเอามาถือให้ก็ได้ดอกบ่ได้ยากดอกประทัดถือไม่ซื้อ
ว้าผมยืนยันไว้มาหอดย่ำเสียงมาหอด
อ๋อ นี่เอาว้าวมีหยังเว้าสู่กันฟังตัว
ครับครับ ครับ
แปดช่องครับมื่อหนึ่ง
รุ่นโดนเนี่ยพ่อกัน
แปดช่อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับพี่น้องครับผมปวดแขนแล้ว
เดี๋ยวว่า
อีหยังก็
วันไหนวันตั้งใจจะมาร้องเพลงอยู่ใจพูด
วันไหนน้ำตาลจะไปร้องเพลงอยู่ชัยภูมิจ้างตัวจ้างรถแห่ตัวน้ำตาลอยู่รถแห่อีหยังเอา
จะเดินทิ้ง
ว้า
รถแห่เอ้
ว
ย
อันนี้ผู้ใดเนี่ยอัน
อันบอกน้ำนี่ผู้ใดนี่
เออ
พ่อเข็ม
พ่อเข็ม
ว้าหูแล้วหูแล้วตะกี้บ่หูจัก
พ่อเข็มนี่เป็นไผเอา
พ่อเข็มพ่อขาวอ้าย
พ่อเฒ่าไอ้ เอานี่ผู้ใดนี่
บ่ฮู้จัก
ว้า บ่ฮู้จักยังไดอ้ายน้ำตาลไหม
กูอ้ายน้ำตาลจี
แม่นผู้บ่าวศรีสะเกษ
เออไอ้น้ำตาล
มาหาตาแล้วเด้นี่ช่วยแล้ว
ผู้บ่าวศรีสะเกษเด้นี่เขามาแต่ศรีสะเกษนี่เขามาหาน้ำตาลนี่
สวัสดีลุงตัว
แม่น
เอาคุยกันนู่นน่ะ
คุยกัน
เอา
วิดีโอ
ดูเขา
เรียกกัน
คอล
หอบ
แม่
กันนู่นน่ะเออ
เงินค่าดองมาแล้วเด้นี่
ก็มาหาพ่อเฒ่าแล้วเด้
การแต่งตัวโคตรย้อนแย้งเลยเบิ่งส่งกับเสือ
สีหน้าเปลี่ยนเลยวะ เขาหอบเงินค่าดองมาแล้วเด้นี่นะเฮ็ดจังไดอ่ะ
โดนแถวบ้าน
ปลาสมผมก็เป็นคนซื้อมา
น่า
ปลาสมเขาก็ส่งมาให้น้ำตาลกินเฮ็ดจังไดนี่
สีหน้าเปลี่ยนเลย
เฮ็ดจังไดบัด
โดนแถวบ้าน
น้องน้ำตาลจี
บ่แม่นน้องบ่แม่นน้องผู้บ่าวเป็นอ้ายรุ่นอ้ายเป็นรุ่นอ้ายน้ำตาลล่ะเป็นผู้บ่าวเอาเงินค่าดองมาเพิ่นพุ่นน่ะบักแตงโมเขาก็เอามาฝากมาต้อนมึงเนี่ย นี่ แตงโมเขาก็เอามาสู่กินบักฮุงเขาก็เอามาสู่กินนี่หาแต่มันสุกเท่านี้นี่
อืม
มันบ่สุกง่ายเฮ็ดจังได
เอาไปเวียบ
ฮะ
เออสิเอาไปเวฟน่ะเห็นบ่ขนาดบักฮุงเขายังสิไปเวฟสู้กันกินน่ะเจ้าคิดเบิ่ง
เออ
โอ้ยกูเมื่อยเด้
เรียกกับพู
เวียบง
กันตำรวจ
การแต่งตัวย้อนแย้งมากเลย
อันไหนก็ ไอ้สิออกรถกระบะอยู่เขาออกรถกระบะมึงสิออกรถหยัง
เอาเนี่ยเขาแต่งหน้าผุนเนี่ยน่ะ
มึงสิออกรถหยัง
ยัดหอยคนตาเอา
เออเขาแต่งหน้าผุนเนี่ย
เบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งเขาแต่งหน้าแต่งตาเขาดัดหอดขนตาเบิ่งแหน่ มึงสิออกรถหยังเขาสิออกรถกระบะ
รถเทเลอร์
รถเทเลอร์
เขาสิออกรถเทรลเลอร์ไปแก้ปุ๋ย เจ้าสิออกรถหยังแข่งเขา
ออกรถกระบะแล้ว
ออกรถกระบะรถกระบะน้องจังได้แก้น้ำตาลไปคา
รถกระบะ
เอา
พยาธิ
เอา
อืม อืม
ไม่ได้ว่าไปทำงานที่เช้าแล้ว
ฮะ
ไม่ได้ว่าออกไปทำงานที่เช้า
ชีวิตอ้ายออกไปทำงานแต่เช้าเนี่ยเห็นบ่
ค่อย
เขาเป็นคนดูมึงเป็นแนวใด
ค่อยทำงานตั้งแต่ตี 3
ฮอดจักโมง
ฮอด6 ทุ่ม
แล้วก็
ป้านอนเวลาใดวะ
ที่เหลือดิ
ที่เหลือนอน
ไอ้ซ่า จะเลื่อนเนอะบริษัท แดงไปเห็นงานอยู่จน
บริษัทน่าจะเลื่อนดีให้งาน
อันใดก็
ไอ้เรื่องงานแบบนี้
เลิกงาน6 โมง มึงถอดหรือมึงตบเลยเดี๋ยวกูถามเนี่ย
ส้ม
น้ำเจืองอยู่
อมน้ำมันเนี่ย ไม่ว่า
เขาปิ้งกับโบแมนตีแนวนะ
เนี่ยครับ
ทอด
เนี่ยแม่นแนมปิ้งเอาดิ
ปกติกับปิ้งล่ะแต่ว่า
เขาปิ้งเขาเวฟแบงสั่นไหม
แต่ว่าให้เด็ดอุดม
ไทยเดียดอุดม
ได้เด็ดอุดมถอดแหนมน้ำผูกตัวเลย
ช่วยแล้ว
อย่าเอามันเห็ดเมียเด้อเขาลองอะไรบ่คือหรอก
จานจอดจะมาอาบน้ำบ่กล้าจ่อย
กล่องหลายคน
เอาเนี่ย
คนอัน
ไปทางหลังคุณ
ถืออันพาเสื้อตัวย่างเสื้ออยู่
โอ้ได้กินง่ายบ่เนาะ
แต่กินแหนมมันต้องซุกดอกว่าแหนมมันกินดิบได้
ช่องจอด
อยากกินน้ำตาลอยากกินน้ำตาลอยากกินน้ำตาลบ่แม่นน้ำตาลนี่มึงนะแม่
แต่ว่าน้ำตาล
เป็นหยังคืออยากกินน้ำตาลบ่สู้ฟังดู
น้ำตาลปี๊บพร้อม
น้ำตาลปีป้อม
อยากหอมแก้มน้ำตาล
ว้าย
หอมแก้มหอมแก้ม
โอ้ยกับเขานี่มันเหม็น
เหม็นกระซ้างเขาอยากหอมมาหอมแก้ม
โอ้ย
เอาหอมแก้มน้ำตาล
ไปแล้ว
เห็นบ่หอมและไป หอมแล้ว ชื่นใจเอาอีกบาทนึงเอาอีกบาทนึง
เดี๋ยวนี้ซีนไม่ปีละ
ให้เพิ่นหอมแก้ม
อุ้ย
อย่าขี้ที่อะไรก็กูเป็นพ่อกูยังบ่ขี้ที่
โอ้ยพ่อ แม่ก็หอมบ่
หันพุก
ไอ้เจ้าน้ำตาลเอาละเนาะคอยปวดแขนวะ เอาแต่ก่อนเนาะเดี๋ยวให้เขาเห็นกับเขากันเนาะ
ครับ
เออขั้นมาขั้นนากันนี่ล่ะหอมเงินมาคือเขานี่ อันนี้ผู้ว่าศรีสะเกษได้เนี่ยเขาหอมเงิน
มาหอดแล้ว
ค่าดองเป็นแสน
จะไหนว่า
แขนก็ได้บ่ได้จับ
ว่าขี่ที่ปั๊มเรื่องของเก่งครับ
อยู่ปั๊มเรื่องมึงเก่งก็เลยได้ใส่ส่งตัวนี้
นี่ยังอีก
เสือเชือดอัน
เบิ่งเขาเตรียมพร้อมขนาดใดส่งเขากับบ่ใส่เนี่ยมันเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมจัด เอาเด้อซ้ำนี่เด้อเดี๋ยวขออนุญาต เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนเนาะขอบคุณหลายๆเอาฝากหาเงินมาบ่ทันให้ผู้ใดดอกเหลือไว้ให้เจ้าอันละมึงหอบเงินมากกว่ากับบ่ให้มันดอกนี่มันขี้คร้าน บ่ายสองจึงตื่น จึงเห็นมากินข้าวแล้วก็นอนบ่เฮ็ดหยังดอกครับ เจ้าล่ะเจ้าลูกเฮ็ดงานแต่6 โมงขายปุ๋ยโอ้ยเก่งครับ เอาบ๊ายบายเพิ่นเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ
จวบจวบ
ต่อจุ๊
บ่จุบุจุบุ
จุ๊จุ๊
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุบุจุบุ
จุ๊จุ๊
คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อไอตอนนี้แล้วครับไอตอนนี้แล้ว ไอตอนนี้แล้ว
เอาเลย